ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับแม่หนิงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนก็เป็น Favorite 2020 นั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ เรื่องสกินแคร์นะทุกคนหนิงปีที่แล้วเนี่ยหนิงไม่ค่อยได้เล่นสกินแคร์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหนิงท้องนั่นเองนะ ถ้าให้หนิงไปเปลี่ยนสกินแคร์เอาตอนท้องเนี่ยผิวมันก็เป็นผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าฮอร์โมนมันก็พุ่งพล่านอยู่แล้วนะทุกคน พอไปเปลี่ยนเนี่ยมันอาจจะทำให้เป็นสิวมากขึ้นนะคะ หรือว่าผิวแพ้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะหนิงก็เลยไม่ได้ทดลองสกินแคร์ใดๆนะ แต่ก็ตอนที่หนิงท้องนะคะ หนิงบอกเลยนะคะ หนิงท้องเนี่ยหนิงก็ไม่มีสิวสักเม็ดเลยนะทุกคน เป็นผิวที่แบบว่าดีมากๆ แล้วตอนนี้นะคะ หนิงให้นมลูกอยู่นะคะ หนิงก็ยังใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเดิมนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวไหนแค่ซื้อมาเพิ่ม เอาล่ะค่ะทุกคนมาดูกันนะคะ ตั้งแต่หัวจะหลดเท้านะทุกคนว่าหนิงเนี่ยใช้อะไรบ้างนะทุกคน มาตั้งแต่ผมมาเลยแล้วกันนะคะ ผมเนี่ยหนิงต้องบอกก่อนนะคะว่าหนิงเนี่ยใช้แล้วหนิงติดใจมากๆเลยนะคะ คือ Dove นั่นเองนะทุกคน น้องเขาชื่อว่า Dove Nutritive Solution นั่นเองนะคะ คือเป็นแชมพูนั่นเองนะ ก็ตัวนี้นะคะคือใช้แล้วผมไม่ร่วงนะคะ แล้วก็ทำให้ผมนี่หอม แล้วก็ผมเนี่ยไม่มันด้วยนะทุกคน เพราะว่าเขาเป็นสูตรที่แบบว่าหนังศีรษะเส้นผมบำรุงนุ่มสวยเบาสบายไม่มันนะคะ เพราะว่าหนิงเนี่ยเป็นคนที่ผมมันนะคะทุกคน พอใช้ตัวนี้เนี่ยผมไม่มันนะคะ แล้วก็ผมไม่ร่วงด้วยนะคะ อันนี้คือดีมากๆเลยเนาะ หนิงก็ใช้แล้วติดใจก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ครีมนวดเหมือนกันนะคะทุกคน หนิงก็ใช้เป็นของ Dove เหมือนกันนะคะ conditioner บำรุงเส้นผมนะคะ เบาสบายไม่มันเหมือนกันนะทุกคน ถ้าใครจะใช้ตัวนี้นะคะ ก็ต้องดูสภาพผมก่อนนะทุกคนว่าตอนนั้นผมเป็นยังไงนะคะ ผมเสียผมแตกปลายหรือเปล่า ผมมันหรือเปล่านะคะ ไม่แนะนำให้ใช้เหมือนกันนะคะ ต้องดูสภาพผมก่อนนะคะ ถ้าผมมันก็นี่เลย 2 ตัวนี้นะคะ เอาอยู่นะคะ ใครที่ผมรังแคเยอะผมแตกปลายเนี่ย ถ้าผมใคร เป็นแบบไหนก็ไปหาเลือกดูสูตรตามนั้นเลยเนาะ เอาล่ะค่ะ ผมผ่านไปแล้วเนาะ ก็มาดูนะคะ ครีมอาบน้ำนะทุกคน ครีมอาบน้ำเนี่ยหนิงต้องยกให้ Protex ตัวนี้เลยนะคะ Protex ตัวนี้นะคะ ลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9% นั่นเองนะทุกคน หนิงใช้ตัวนี้อยู่เนาะ หนิงก็รู้สึกเลยนะคะว่าเย็นสบายสดชื่นมากๆเลยนะคะ เหมาะกับเมืองร้อนเหมือนมากเลยนะคะ ตัวนี้หนิงยกให้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือซื้อมาใหม่นะคะ คือตัวเก่ามันเดี๋ยวใกล้หมดแล้วหนิงก็เลยซื้อตัวใหม่มาตุนไว้นั่นเองเนาะ อ่ะ มา อ้อ หนิงลืมนะคะทุกคน หนิงคือตัวนี้เลยหวีนวดผมนะคะ เวลาที่หนิงสระผมหรือว่าครีมนวดนะคะ หนิงจะชอบเอามานวดผมนะทุกคน ก็คือแบบแปรงเขานุ่มมากๆเลย ดู ก็เวลานั้นนะคะ นวดผ่อนคลายให้เลือดไหลเวียนได้ดีนั่นเองนะทุกคน อันนี้คือชอบมากๆเลยเนาะ อ่ะ เรื่องผมเรื่องครีมอาบน้ำผ่านไปแล้วนะคะ มาดูช่องปากของเราบ้างนะคะ ทุกคนว่าหนิงชอบตัวไหนอยู่เต้นๆตัวนี้นั่นเองนะคะ มาวิชนั่นเองนะทุกคน ก็คือตัวนี้เนี่ยหนิงชอบทุกสูตรเลยก็ว่าได้นะคะ หนิงซื้อมาหลายสูตรมากๆ คือตอนนี้ก็ใช้สูตรนี้อยู่นะทุกคนนี่ สูตรนี้อยู่นะคะ ก็ไม่มีสูตรไหนตายตัวหรือว่าไม่มีสูตรไหนที่บอกว่าชอบเด็ดๆนะคะ ก็ซื้อมาหลายๆสูตรก็เปลี่ยนสลับกันไปบ้างนั่นเองนะทุกคน <laughs> อันนี้ก็คือมาวิชเนี่ยหนิงก็ชอบอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเขาทำให้ลมปากหอมสดชื่นนะคะ เวลาที่แบบกินของเย็นเนี่ยก็ไม่รู้สึกเสียวฟันด้วยเนาะ เป็นของแบรนด์ของอิตาลีนะทุกคน ใครที่สูบบุหรี่นะคะ ตัวนี้คือเอาอยู่มากๆเลยนะคะ เขาไม่มีกลิ่นปากด้วยนะทุกคน เด็ดมากๆเลยค่ะ มาวิชตัวนี้ แล้วก็จะใช้ตลอดไปนั่นเองนะ แล้วเวลาทำความสะอาดเครื่องสำอาง แล้วก็เวลาล้างหน้าเนี่ยหนิงใช้ตัวไหนอยู่นะคะ อันดับแรกเลยนะคะคือ คลีนปากแล้วก็คลีนตานะคะ ทุกคนนี่ก็ใช้ตัวนี้อยู่นะ Maybelline New York Lip Eye Lip Makeup Remover อยู่ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาทำให้อ่อนโยนและทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเครื่องสำอางกันน้ำ มัสคาร่ากันน้ำ หรือว่าลิปกันน้ำเนี่ยเขาก็เอาอยู่มากๆเลยนะทุกคน คืออ่อนโยนต่อดวงตาแล้วก็ริมฝีปากได้ดีมากๆ หนิงชอบนะคะทุกคน เอาล่ะ ต่อมานะคะทุกคนก็เป็น cleansing ล้างเครื่องสำอาง คือหนิงใช้ cleansing นะคะ ตัวนี้หนิงก็ไม่เคยเป็นสิวเลยนะคะ ทุกคน หนิงก็รู้สึกว่า เอ้ย มันดีมากๆเลย แล้วรู้สึกว่าเราเนี่ยก็เข้าสู่วัย 30 แล้วนะคะ ทุกคน 30 แล้วก็เวลาแต่งหน้าเสร็จแล้วก็แบบไม่อยากเช็ดด้วยสำลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะทุกคนก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ ทุกคน Royal Jelly Milk Whitening Cleanser นะคะ ทุกคน ตัวนี้เนี่ยเป็น 2 in 1 เลยก็ว่าได้นะคะ เป็นทั้ง cleansing เป็นทั้ง cleanser นะคะ เป็นทั้งล้างหน้าได้ เป็นทั้งทำความสะอาดได้นะคะทุกคน ก็คือหนิงได้ทดสอบนางไปแล้วนะคะ ว่านางนี่ทำความสะอาดนี่ล้ำลึกจริงๆนะทุกคน ล้าง cleansing ตัวนี้นะคะ กดใช้มือนะคะ แล้วก็นวดๆตอนที่หน้าแห้งนะคะ ทุกคน เวลา cleansing เครื่องสำอางนะคะ นวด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 เบาๆนะคะ นวดประมาณ 2 นาทีนะคะ เวลาที่เครื่องสำอางมันแตกตัวแล้วหนิงก็เลยล้างออกด้วยน้ำสะอาดแล้วทุกคน ตัวนี้เนี่ยก็ทำความสะอาดอย่างล้ำลึกนะคะ เอาล่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นหมวด cleansing นั่นเองนะคะ cleansing เนี่ยก็คือยกให้นางไปเลยนะคะ คือตัวนี้นั่นเองนะ Kiehl's Calendula Deep Cleansing Foaming Face Wash นะคะ ก็คือเป็นสุดยอดของปีมากๆเลยนะทุกคน เวลาล้างไม่รู้สึกผิวแห้งตึงนะคะ เวลาล้างออกมาแล้วรู้สึกยังผิวยังชุ่มชื้นอยู่นั่นเองนะทุกคน ตัวนี้ก็เหมาะกับสภาพผิวแห้งหรือว่าผิวผสมหรือผิวธรรมดาก็คือแบบเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นหมวดโทนเนอร์นะคะทุกคน หมวดโทนเนอร์เนี่ยเราก็ต้องใช้กับสำลีถูกไหมคะ สำลีที่ประหยัดกับ โทนเนอร์หนิงใช้สำลีตัวนี้นะทุกคน Silcot นั่นเองนะคะ Silcot Moist Touch นั่นเองนะคะทุกคนเป็นอะไรที่แบบ work สุดๆ work มากๆเลยนะทุกคนอันนี้หนิงซื้อมาตุนไว้3กล่องนะคะเพราะว่าหนิงเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านหนิงไม่มีเวลาออกไปซื้อข้างนอกเท่าไหร่นะคะวันนั้นก็เลยแบบว่า ได้ออกไปบ้างแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดไม่อยากออกพาลูกออกไปไหนนะคะหนิงก็เลยซื้อตุนมาเก็บมาหมดไม่ได้นะทุกคนเอาล่ะสำลีนะคะสำลี Silcot เนี่ยเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนแผ่นเนี่ยบางเฉียบเลยนะทุกคนหนิงจะทำให้ดูนะเวลาหยดโทนเนอร์ลงไปนะคะมันก็จะแบบซึมไปเลยอย่างนี้เห็นไหมทุกคนนี่ เห็นไหมคะซึมอย่างนี้นะคะแล้วไม่เปลืองโทนเนอร์ด้วยทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าสุดๆยอดมากๆนะคะโอเคต่อมาก็คือโทนเนอร์นะคะโทนเนอร์ก็เป็นของ Kiehl's นั่นเองนะคะหนิงไม่รู้ว่าตัวนี้เนี่ยหมดไปกี่ขวดแล้วนะคะจำไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนคือหมดไปเยอะมากๆเลยนะคะตัวนี้ก็ทำความสะอาดอย่างล้ำลึกนะคะตัวนี้เนี่ยฟรีแอลกอฮอล์ด้วยจ้า มันดีมันเลิศมากๆเลยนะคะทุกคนทำให้รู้สึกเวลาที่แบบ หลังจากที่ทำความสะอาดผิวหรือว่าแบบล้างหน้ามาเสร็จแล้วนะคะคือได้กลิ่น Calendula ทุกคนหอมสดชื่นมากๆเลยนะคะเวลาที่ตื่นนอนแล้วลงตัวนี้นะทุกคนรู้สึกผิวตื่นพร้อมรับสกินแคร์ยังไงไม่รู้นะทุกคนรู้สึกดีมากๆเลยนะทุกคนคือเขาฟรีแอลกอฮอล์ทุกคนไม่มีแอลกอฮอล์เนาะไม่ทำให้ผิวบางนั่นเองนะเวลาที่เราโดนแสงโดนอะไรเนี่ยไม่ทำให้ผิวเนี่ยไวต่อแสงด้วยนะดังนั้นหนิงก็เลยชอบตัวนี้มากๆนะหนิงก็จะซื้อแล้วก็ใช้ต่อไปนั่นเองนะจ๊ะ โอเคค่ะต่อมานะทุกคนหนิงต้องบอกเลยนะคะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยหนิงท้องใช่ไหมหนิงก็เลยไม่อยากจะขาดการบำรุงนะทุกคนคือมาสก์หน้านั่นเองนะทุกคนมาสก์หน้าแบบยางนะคะทุกคนแบบชนิดลอกออกนะคะซึ่งหนิงก็เล่น review แล้วนะคะเขามีทั้งหมด12สูตรนะทุกคนก็คือหนิงมาสก์หน้าแบบเวลาที่แบบผิวแห้งหรือว่าผิวมีสิวหรือว่าผิวขาดความชุ่มชื้นนะคะหนิงก็จะมาสก์หน้าตามสภาพผิวนะทุกคนก็นี่แหละ เป็นอะไรที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยทุกคนมาสก์หน้าแบบในคลินิกช่วงนี้เป็นโควิดด้วยนะทุกคนไม่สามารถไปมาสก์หน้าที่คลินิกนะหนิงก็เลยซื้อมาตุนไว้ที่บ้านนะทุกคนเป็นอะไรที่แบบ work มากๆเลยนะตัวนี้เนี่ยหนิงซื้อใน Shopee นะคะแล้วใครที่เป็นผิวแบบไหนนะคะก็ซื้อตามสภาพผิวหรือว่าจะซื้อมาทั้ง12สูตรเลยก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะต่อมานะทุกคนหนิงก็เป็นอะไรที่แบบซื้อเพิ่มเติมนั่นเองนะเพิ่งซื้อตรงนี้มานะคะเป็นของ LA MER นั่นเองนะทุกคนเป็นโลชั่นนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบคล้ายๆเป็นน้ำตบนั่นเองนะทุกคนพอหนิงใช้แล้วหนิงรู้สึกว่าตื่นมาเนี่ยผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ รู้สึกผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้แน่นอนนะคะทุกคนขวดนี้หมดนะคะ ก็น่าจะไปซื้อไซส์ใหญ่นะคะ ทุกคนใช้แล้วชอบแบบนี้มันก็ต้องซื้อต่อนั่นเองนะทุกคน มาต่อมานะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าชื่นชอบตั้งแต่ก่อนท้องนะคะ แล้วก็ท้องนะคะ แล้วก็คลอดให้นมบุตรแล้วก็ยังใช้อยู่ แล้วก็จะคิดว่าจะใช้ต่อไปนะคะ ของ Guerlain นั่นเองนะทุกคนใช้มาก็รู้สึกนะผิวแข็งแรงนุ่มชุ่มชื้นนะคะตื่นมาเนี่ยรู้สึกหน้าดีมากๆเลยนะ ก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า ซื้อซ้ำใช้ซ้ำนั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็น Eye Cream Eye Cream เนี่ยก่อนหน้านี้หนิงจะใช้ของ Biotherm นะคะ Biotherm หรือว่า Origin ที่ผ่านมาก็ซื้อมาเยอะมากๆเลย แต่ก็หมดไปนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เล่นนะคะ แต่ปีนี้เนี่ยพยายามที่จะหา Eye Cream นะคะ แต่ก็ยังไม่เจอตัวที่จะเล่นนะคะ ก็เป็นตัวเก่าไปก่อนนะคะ ก็เป็นของ The Face Shop นั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้ก็ใช้มานานมากๆเลยนะคะ ก็เหลือเยอะมากๆเลยทุกคนเนี่ย นี่เห็นไหมคะ กลิ่นของเขาก็จะคล้ายๆถั่วนะคะ ถ้าใช้ประจำทุกวันทุกวัน eye cream เนี่ยมันก็จะทำให้ตาดูไม่หมองคล้ำนะคะ ตื่นมาก็รู้สึกว่าตายังสดใสอยู่นั่นเองนะ โอเค ต่อมานะคะ เป็นกันแดดตัวนะคะ และกันแดดตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ บิโอเร นั่นเองนะ Anti Pollution Body Care Serum Intensive White SPF 50+ PA+++ นั่นเองนะทุกคน คือตัวนี้เนี่ยมันทำให้ผิวขาวกระจ่างใส แล้วก็สามารถป้องกันพวก UVA 1 UVA 2 แล้วก็ UVB นะคะทุกคน ตัวนี้ก็ซื้อมาเก็บไว้ตุนไว้บ้านเยอะมากๆเลยทุกคน ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ซื้อมาตุนไว้แล้ว 3 หลอดอยู่บนบ้านไม่ได้เอาลงมาด้วยนะ เอาล่ะ ต่อมานะคะ บำรุงมือนะคะ บำรุงเท้านะคะ ตัวนี้คือวัสลีนตัวนี้นั่นเองนะทุกคน วันหนึ่งเนี่ยหนิงเดินที่บ้านเนี่ยเยอะมากๆเลยทุกคน เดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้น รู้สึกเท้าเนี่ยแตกระแหงเลย นี่เอาวัสลีนตัวนี้มาใช้แล้วก็เอามาทามือนะทุกคน ก็รู้สึกได้เลยนะคะว่ามือนุ่มขึ้นเท้านุ่มขึ้นนะคะ ก็รู้สึกได้เลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ที่หนิงใช้แล้วหนิงชอบนั่นเอง เอาล่ะทุกคนก็ครบหมดแล้วนะคะ ที่หนิงใช้ตั้งแต่ 2020 มานะคะ ถ้าถามว่ามีตัวไหนจะเปลี่ยนบ้างไหมต้องรอดูนะคะ ปี 2021 นะคะ หนิงก็พยายามที่จะหาสกินแคร์มาลองใหม่นะคะ เพราะว่าหนิงก็คลอดน้องเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเปลี่ยนสกินแคร์เล่นสกินแคร์ตัวอื่นได้เหมือนเดิมนะคะทุกคน เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนิงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย